เออ
เอาค่ะ
ยกยกขาก่อนยกขาก่อนแป๊บนึงนะแป๊บนึง
ค่ะได้เข้าฉายแล้วนะคะ สิบเก้า นี้ค่ะฝากทุกคนไปดูกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ซิ่งสมชื่อไหมคะ
เออ นะคะ
ซิ่งมากคืออ่าวันนี้
เออ
จะได้ดูกันแล้วนะคะเดี๋ยวจะได้รู้กันค่ะ
อ่า
คือเต็มที่มากเรื่องนี้แล้วก็
ค่ะ
คือเอาจริงตอนนั้นอะเบลอะถ่ายละครสองเรื่อง แล้วก็หนังเรื่องนี้อีกหนึ่งเรื่องคือคือเบลแบบพยายามหาคิวให้ได้จริงๆเพราะเบลอะอยากเล่นแล้วแบบมีนักแสดงแบบแก๊งตอนแรกก็รู้แต่ว่ามีแก๊งนาคอมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วพอเออส่งทรีทเมนต์ส่งเรื่องย่อมาแบบไม่เล่นไม่ได้คำนี้เลยจริงๆนะเออแล้วนี่ก็คือเป็นเป็นเรื่องแรกที่เบลรับบทนำในภาพยนตร์ด้วยค่ะ
ค่ะ อ่า เออ เออ
มันมีหลุดบ้างมาเพราะแต่ละคนเขาก็ต้องเล่นนอกบทกันทุกคนเลย
คือก็มีหลุดบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่ามันไม่ซีเรียสหลุดในฉากนั่นแหละแล้วเขาก็ใช้อย่างนั้นนะคะ
เออ
ใช่
รับกับกับมุกที่พี่ๆเขาส่งมายังไง
คือพี่ๆเขาซ้อมกันก่อน
อืม
เห็นแบบนี้นะคะ คือเขาต้องซ้อมให้มันโบ๊ะบ้านึกออกไหมก็แบบเขาจะนั่งล้อมวงกันเลยนะคะ
อ่า
ก็มีแบบพี่ยอดก็คือโปรดิวเซอร์แล้วก็
อ่า
พัฒนาบทด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่ตุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็มานั่งล้อมวงกันแล้วก็ลองโบ๊ะบ้ายังโบ๊ะบ้ายังแล้วเขาจะฟังแบบ ถ้ายังไม่สนุกอ่ะเปลี่ยน
อ่า
แก้บทเยอะมาก
อ่า
ระหว่างถ่ายหน้าเซตค่ะ
เรา เราช่วยออกแบบมุกไหมคะ
ก็มี
มี create
อ่า
กราบสวัสดีเขียดผู้มีแก
อ่า
เขียด
อันนี้อันนี้มุกของเราเลย
ได้โปรโมทด้วยนะอันนี้
ใช่แล้วฉากนี้ก็ตลกมากด้วยเอาจริงแบบสนุกทุกฉากเลยอ่ะ
เออ
ฉากที่แบบเล็กๆน้อยๆอ่ะก็ยังสนุกเลยค่ะ
มันหลุดขำไปเยอะไหมคะระหว่างถ่ายเราเอง
เออ
ก็ของเบลจะขำหลังจากหลังจากหลังจาก cut เออแบบขำตัวเองทำอะไรลงไปอะไรอย่างเงี้ยแบบโธเบลล่า
อยู่กับโคลนกับควายเป็นยังไงคะเรื่องนี้
ก็ดีค่ะ ก็ไปถ่ายกันแบบธรรมชาติธรรมชาติทุ่ง
อ่า
อ่า
นาเออ
อ่า
อืม
ไม่มีตึกเลย
อ่าเรียกว่าไม่กลัว
เออ
พี่ตีหันหน้ามารับมงหน่อย
เลยแบบความเป็นซุปตาของเราที่มีอยู่
ก็ต้องเต็มที่อ่ะเบลอยากให้คนสัมผัสจริง ๆ แล้วก็เบลอยากเต็มที่กับหนังเออบทนำเรื่องแรกของเบลด้วย
อืมพอเราเต็มที่รู้สึกไงบ้างที่แบบรอลุ้นไหมควรจะติดตาม
เออ
รอลุ้นค่ะรอลุ้นแล้วก็ยังไม่ได้ดูค่ะ ได้ดูความทุกคน
ค่ะ
ก็เลยลุ้นเป็นพิเศษค่ะ
หวังเรื่องรายได้ไหมคะด้วยสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ย
เบลไม่ได้คิดตรงนั้นเลยแค่แบบว่าเอ้ยเต็มที่แล้วถ้าคนที่คนที่สะดวกมาดูในโรงอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แบบอยากให้สนับสนุนหนังไทยนะคะแล้วก็เอิ่มทำเต็มที่มากจริง
มันเป็นเพราะว่าเบลทำแบบเรตติ้งสูงละครก็เรตติ้งสูงอะไรอย่างนี้เขาก็เป็นคนมันก็ต้องแบบตามกันไปหรือเปล่า
เออ คนก็เลยแบบ เออคาดหวัง
ๆไม่หรอก
เออ
โอ้ยแต่ได้ก็ดีอะ
กันแหละก็ต้อง เออ
ได้ก็ดีค่ะ
มีไปบนมั้ยมีไป
เออมีบน
บนบานไหมคะ
บนมั้ย
ไหมคะ
ไปบนเล่นของ
ส่วนมากเขาบนกันนะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีแบบจริงจังแต่ว่าคิดในใจ
อ่านั่นน่ะ
อธิษฐานในใจ
เดี๋ยวคืนนี้กลับไปสวดมนต์เลยนะ
เออ
เออ
แสดงว่าก็อธิษฐานในใจว่าถ้าถึงร้อยล้านก็มีเตรียมแก้บนไว้
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นแค่แบบขอเลย
อ่า
เริ่มแล้วเริ่ม
สอนเลยค่ะ
เออเริ่มนะ
ค่ะ
เออ
เออพี่เวียว่าไงบ้างคะ
จะมาดูไหมฮะ
เราเห็นที่ทรง teaser อะไรไหมคะเออ
เออเพราะว่าเพราะว่าเรื่องที่ผ่านมาเขาก็เล่นแต่เออทุ่งนามา
เขาก็เล่นแบบ แนวแนวแนวนี้
ค่ะ
อ่า
บอกว่า ซี จี สวยค่ะ
ไม่ชอบซีจีหรอ
อ๋อชมจระเข้
ชม ซีจี ค่ะ
จระเข้ซี
เออ
ชมจระเข้
จี
ซี จี เขาสวยดีเนาะ
เหรอ แล้วพี่เหรอ
ข้ามหนูไปเลยอะคือเหมือน
แล้วเขาไม่เห็นเราใน
โอ
ฉากเลยเหรอ
ในลุคแบบเออ
้ สมบุกสมบันอยู่นะ
ลุคที่เปลี่ยน
ไม่รู้อะเบลไม่รู้ว่าเขาเก็บอาการหรือเปล่าแต่ว่าช่วงนั้นเบลทำงานเยอะแล้วคือถ่ายถึงปีใหม่เลยอะค่ะแล้วก็คือแก๊งแบบพี่ๆนะนะเขาก็เคลียร์คิวมาคือช่วงปีใหม่ก็งานเยอะใช่ป่ะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ อืม
อืม
ก็แบบทำงานกลางคืนแล้วก็มาถ่ายที่กองถึงหกโมงเช้าอย่างเงี้ยแล้วก็ run ต่ออย่างเงี้ยถึงบางทีหกโมงเย็นบางทีถึงสี่ทุ่ม
โห อืม ค่ะ
ค่ะคือทุกคนแบบเต็มที่จริงๆอะ
เจ็บตกเจ็บตัวอะไรจากเรื่องนี้ไหมคะ
เกือบทุกวัน
อ๋อ
จริงๆค่ะบางทีก็เป็นที่ตัวเองเนี่ยแหละยิง
ไหนแล้ว
ค่ะ
ธนูก็มือแหกแล้วอะเอาจริง
เออ
แบบแล้วก็เออลงน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสถานที่
เออ
ทุ่มสุดตัว
จริงหมด ใช่ค่ะ
มันมีสิ่งที่เรากลัวบ้างไหมอะเบลกับเรื่องนี้
เอา
คือตอนแรกเบลกังวลเรื่องการถ่ายใต้น้ำแต่ปรากฏว่ามัน
โอ้
flow มาก
เออเราไปฝึกหรือยังไงฮะ
เอาไปเรียนดำน้ำ
อันนี้ก่อนเรียนอ่
อ่า
อ๋อตอนเรียน
าแล้วก็ลงไปถ่ายจริงอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะจะชวนพี่เบียร์มาดูไหมคะ
อันนี้ชวนพี่เวียมาดูไหมเนี่ย
วันนี้
ชวนค่ะ
เฮ้
ชวน
ย
วัน
ไม่รู้ว่า
วัน
วันวันนี้เขามาหรือเปล่าคะ
จะมาหรือเปล่า
ให้กับ
ไม่รู้ค่ะ
แต่ชวนแล้ว
ก็คือเก็บบัตร
ดักหน้า
เออ
เอาไว้ให้แต่ว่า
จากนั้น
เออ
ไม่รู้จริงๆว่ามาหรือเปล่า
หรือว่าต้องให้ไปเหมาโรงรอบหน้าด้วย
เบลเหมาลงกับแฟนคลับแล้ว
เอ้ ยเออ
ค่ะ
แต่ไม่ได้เหมาลงกับแฟนตัวจริงเนาะ
ไปมาดูด้วยกันไหมคะ
หรือว่า
ไปไปแล้ว
หรือว่าหรือว่าต่างคนต่างเหมาไงเออแฟนคลับเยอะ
แฟนมีเหรอ
อ่ะเบลฝาก
มีเซอร์ไพรส์เยอะมากด้วยนะคะสำหรับ
ฝาก
อีเรียมซิ่งค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะภาพยนตร์ไทยน่ารักน่ารักค่ะฝากสนับสนุนด้วยนะคะเข้าฉาย
อ่า เอา
สิบเก้า ค่ะทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
เนาะ อ๋อโอเคโอเคค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณเบลค่ะ
ไปอินเสิร์ตหน่อยลูก
อ้าวยังไง ไล่ไปค่ะ ก็จะมามุบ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 ตรงนี้ค่ะ
สรุปกล้องฉันหยิบขึ้นมาก็ไม่ได้ใช้นะจ๊ะ ไม่รู้หยิบมาทำไม เอาอะไรนะ คลิปเหรอ นี่ไงเดี๋ยวรอพี่ตั๊กเพราะพี่ไม่ได้ถ่าย แบตหมด หมดตั้งแต่งาน Miss Universe อี
มาดู อะไรนะ
Miss Universe คือใช้กล้องสองกล้องแบตสามก้อน หรอ
โอ้ยกล้องตะกร้าดีมาก แสงแบบ
โอ้ยอะไรเนี่ย
อ๋อพี่ขอหน่อยนะ
ยืนเลยยืนมันไม่ได้อินแล้วยืน
เบลล่าครับ
อ่ะเบลจ๋าเบลล่า